ดวงเมืองครึ่งปีหลังสุดโกลาหลครั้งใหญ่ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์โคจรมาซ้อนกัน ผ่านเข้าสู่เดือนที่เจ็ด สิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยจะเป็นอย่างไร ท่ามกลางการเผชิญการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ต้องคุมให้อยู่หมัด และพิษเศรษฐกิจ ยืดเยื้อยาวนาน จนมาเจอโควิดถล่มซ้ำ เกิดผลกระทบอย่างหนักหน่วง ไม่รวมม็อบกำลังด่าหน้าถล่มรัฐบาล นำไปสู่การถอดรหัสดวงเมือง ตามตำราโหราศาสตร์ ฉายภาพอนาคต ซึ่งเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของแต่ละคนจะเชื่อหรือไม่ ขณะนี้ดวงเมืองอายุย่าง สองร้อยสามสิบเก้า ปี มีความสัมพันธ์กับดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ และดาวอื่นๆ ล่าสุด ดาวหางได้โผล่ให้เห็นบนโลก จะส่งอิทธิพลอย่างไรกับดวงเมืองครึ่งปีหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ อาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ เปิดเผยว่า ขณะนี้ ดาวมฤตยู โคจรอยู่ราศีเมษ ก่อให้เกิดความอาเพศทั้งหลาย เกิดการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง มีความลึกลับซับซ้อนฉับพลัน โดยดาวมฤตยูจะอยู่ยาวไปอีกสองปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในช่วงคสช.ยึดอำนาจปฏิรูปประเทศ จนมาถึงยุคโควิด ก่อนย้ายไปในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากราศีเมษไปราศีพฤษภ ทางทิศตะวันออก ซึ่งบ่งบอกบ้านเมือง เริ่มมีปัญหาทางการเงินและเศรษฐกิจ ส่วนดาวพระราหูกำลังโคจรมาจากราศีมิถุน เรือนสหัชชะของดวงเมือง หมายถึงการคมนาคมขนส่ง และการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ จะย้ายเข้าราศีพฤษภ ในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปทางทิศตะวันตก จะเกิดการโคจรย้อนวิถี หรือสวนกันกับดาวมฤตยู ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเมื่อดาวพระราหูย้ายจากราศีมิถุน เข้าราศีพฤษภ ถือเป็นราหูค้นทรัพย์ มีการนำทรัพย์สินเงินทองที่เคยมี ออกมาใช้จนหมด หรือร่อยหรอ ทำให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจ กระทบความเป็นอยู่ประชาชน โดยดาวพระราหูอยู่ราศีพฤษภ ยาวไปอีกหนึ่งปี จนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยิ่งทำให้เกิดปัญหาการเงินการคลัง จากการใช้งบประมาณสิ้นเปลือง โดยไม่เกิดประโยชน์ เพราะพระราหูเป็นสีจร มีเงินให้กู้ หาเงินมาใช้ ทำให้เกิดภาระหนี้สินมโหฬาร ขณะที่ดาวอังคาร ซึ่งเกี่ยวข้องกับดวงเมือง โดยปีนี้ค่อนข้างสำคัญ ได้โคจรมาราศีมีน กำลังเข้าราศีเมษ ในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม จะเดินหน้าไปราศีเมษไปจนถึงวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และอยู่นิ่งและเดินผิดวิถีในลักษณะเดินถอยหลังถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และถอยหลังข้ามราศีจากราศีเมษมาราศีมีนในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกลับเข้ามาราศีเมษอีกครั้ง ถือเป็นห้วงเวลาที่ดาวอังคารอยู่ในสองราศี ซึ่งในตำราโหราศาสตร์กล่าวไว้อย่างน่าศึกษา โดยเฉพาะกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีดาวอังคารโคจรเข้าใกล้โลก จนเกิดความสว่างสามารถเห็นดาวอังคารดวงใหญ่ขึ้นตรงกับราศีเมษและราศีมีนในลีลาถอยหลัง ซึ่งจะเกิดปัญหารุนแรง ตามตำราอภิธรรม อัฏฐสารินี กล่าวไว้ อังคารพักมีศึกต่างเมืองมา อังคารเสริฐนั้นว่าเกิดยุคเข็น อังคารมนเกิดวิกลบังเกิดเป็น มหาชนจะเกิดเข็นออกฝีตาย จะเจ็บท้องลงแดงตายเสียมาก ความทุกข์ยากในมนุษย์สิ้นทั้งหลาย และการที่พระอังคารถอยหลัง โดยเฉพาะมาราศีมีน นั้นร้ายนัก จะเกิดความเสียหายวายชีวี พระธรณีดูดเลือด คนมีการตายจำนวนมาก เกิดอุบัติเหตุ แผ่นดินไหว แผ่นดินถล่ม คนในชาติแบ่งแยก หรือเกิดขบวนการแบ่งแยกดินแดนรุนแรงมากขึ้น จะเกิดพายุ เกิดไข้ทรพิษ มหาชนพินาศ ตั้งแต่ แปด กันยายน ไปจนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ดีเลย ประการสำคัญที่ส่งผลต่อดวงเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อดาวพฤหัส หมายถึงการเมืองการปกครอง และดาวเสาร์หมายถึงมหาชนคนจำนวนมาก ซึ่งเป็นดาวคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย กำลังโคจรถอยหลัง จะเกิดความวุ่นวาย เกิดปัญหาเกี่ยวกับศาสนา สมณะ นักบวช วัดวาอาราม วงการศึกษา วงการกฎหมาย และวงการแพทย์ นอกจากนี้ยังเกิดฝนแล้ง ข้าวยากหมากแพง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประเทศ ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง โดยครั้งที่หนึ่ง ได้ผ่านมาแล้ว เมื่อ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่สอง ประมาณวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ในลีลาถอยหลัง แปลว่าเกิดการทบทวนตรวจสอบ นำมาแก้ไขปรับปรุง ส่วนครั้งที่สาม ดาวพฤหัส และดาวเสาร์ จะเดินหน้ามาทันกัน ประมาณวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับราศีธนูในภพที่เก้า และดาวสุดโต่งสองขั้วนี้จะมากลุ่มกันในลักษณะซ้อนกันบนท้องฟ้าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับราศีมังกรเป็นภพที่สิบของดวงเมือง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองครั้งสำคัญ หรือภาษาโหรเรียกว่า The Great Conjunction สองพันยี่สิบ นำมาซึ่งความโกลาหล เชื่อมโยงไปถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน ตอนนั้นกรุงเทพยังไม่เกิด และมาคราวนี้กรุงเทพเกิดแล้ว จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เห็นความแตกต่างระหว่างคนจนกับคนรวย คนชั้นสูงกับชนชั้นต่ำ เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม เกิดการปรับตัว เกิดปฏิกิริยาที่รุนแรง ก่อนหน้าเมื่อสองปีก่อน เคยเตือนมาแล้ว หากฉวยโอกาสนี้มาเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ก็จะดีขึ้น โดยไม่มีการสูญเสีย ก็ควรมีการปรับปรุงเสีย นอกจากนี้เคยมีสถิติในอดีต เมื่อดาวเสาร์เล็งดวงจันทร์ หมายถึงประชาชน จิตใจอารมณ์ที่มีความขัดแย้งกับรัฐบาล มาอยู่ราศีมังกร ภพที่สิบของดวงเมือง ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เกิดพฤษภาธมิฬ หรือย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยห้า มีการปราบปรามคอมมิวนิสต์ ในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ และปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดการปฏิวัติสยาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรได้ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย ก่อนหน้านี้ก็มีโหรท่านหนึ่งได้ออกมาทำนายเหมือนกัน นานๆจะเห็นโหรดัง โหรบุษรินทร์ปัทมาคม ออกมาทำนายดวงชะตาเมืองไทย ทั้งเศรษฐกิจ การเมืองแบบชัดๆ ได้ระบุว่าระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดี กับดาวเสาร์ โคจรย้อนกลับเข้ามาในเรือนสุภะ ความสงบสุขของบ้านเมือง ในราศีธนูอีกครั้ง บ้านเมืองมีโอกาสแตกแยก แตกความสามัคคี นอกจากนี้ ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวพระเดชเดิม กลายเป็นกาลกินีจร โคจรทับดวงเมือง ทำให้ประชาชนหมดความเกรงกลัวรัฐบาล ประชาชนจะต่อสู้กับรัฐบาล ดาวอังคารจะเป็นกาลกินีจร ทับดวงเมือง ไปจนถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นานพอสมควร โดยโหรบุษรินได้ทำนายดวงเมืองไทย เป็นสามช่วงดังนี้ ช่วงแรก ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม ตรงนี้โหรพยากรณ์ว่า รัฐบาลจะซวนเซ แตกแยก และปกครองกันยาก ในแต่ละพรรคจะแตกแยกเป็น สองถึงสาม ก๊ก เป็นอย่างน้อย สรุปว่าบ้านเมือง การเมือง มีแนวโน้มแตกแยกสามัคคี และปกครองกันยาก ประชาชนจะลุกขึ้นต่อต้านรัฐบาล เนื่องจากดวงเมืองถึงคราวที่ผู้นำ หรือรัฐบาล ไม่น่ากลัว ไม่น่าเกรงขาม ตามหลักโหราศาสตร์ ก็เป็นไปตามจังหวะชีวิต ที่ดวงเมืองอายุย่างเข้า สองร้อยสามสิบเก้า ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ช่วงที่สอง ระหว่างวันที่ แปด สิงหาคม ถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และช่วงที่สาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองช่วงหลังนี้ โหรบุษรินพยากรณ์ว่าจะเกิดการชุมนุมประท้วง และต่อสู้กับรัฐบาลรุนแรง รัฐบาลจะเหนื่อยและหนักมากที่สุด เศรษฐกิจจะตกต่ำ รัฐบาลจะขาดเงินทุนหมุนเวียน ข้าวยากหมากแพง สินค้าจะฝืดเคือง หาซื้อได้ยาก เนื่องจากดาวราหูจร โคจรเข้าไปในเรือนกุมภะ สังคมไทยจะเกิดการเงินฝืดเคือง เข้าตำราราหูลักทรัพย์ ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ จะปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้นไป ในช่วงปลายปี เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ระหว่าง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแนวโน้มว่าน่าจะยุบสภา หรือถูกปฏิวัติซ้อน แม่นไม่แม่นต้องดูกันต่อไป สรุปว่าประชาชนจะเบื่อหน่ายรัฐบาล ความเกรงกลัวรัฐบาลจะน้อยลง ดวงชะตาของบิ๊กตู่ครึ่งปีหลังนี้จะแย่กว่าครึ่งปีแรกอย่างแน่นอน มีแนวโน้มว่าจะอยู่อย่างลำบากด้วย ความจริงคำทำนายของโหรบุษรินก็สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจจริงที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ซึ่งจะหนักมากในครึ่งปีหลัง ไปจนถึงต้นปีหน้า ผมไม่ค่อยกลัวคำทำนายของโหรสักเท่าไหร่ ถือว่าคำทำนายของโหรเป็นการเตือนภัยล่วงหน้า เราจะได้ระมัดระวังตัว ไม่ตั้งอยู่ในความประมาท ดังคำสอนในปัจฉิมโอวาทของพระพุทธเจ้า ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิด ในหนังสือพระไตรปิฎกสามเล่ม มีคำสอนอยู่ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ก็ให้ความสำคัญกับความไม่ประมาท ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ดังนั้นจึงควรทำวันนี้ให้ดีที่สุด